MK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสดินแดนแห่งดอกไม้เปลี่ยนสี ดินแดนสี่ฤดูเกาหลี สัมผัสหิมะที่โปรยปรายบนยอดเขาเมาโซรัก พร้อมเล่นสกี ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ชมทัศนียภาพที่งดงามดุจสวิตเซอร์แลนด์ ที่ฟินิกซ์พาร์คสกีรีสอร์ท ไร่สตรอเบอรี่ เรียนทำกิมจิ และใส่ชุดฮันบก ย้อนรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เที่ยวเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา พระราชวังเคียงบ็อก ลิ้มรสหมูย่างเกาหลี ไก่ตุ๋นโสม ช้อปปิ้งย่านเมียงดองและทงเดมุนค่ะ โทรด่วนนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ 45 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
너를 향해 가고 있잖아.
NK Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ นมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์ หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก 02 736 8444-6 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว เราคืออันดับหนึ่งสำหรับจุดหมายนี้ บาหลีมิใช่มีแต่วัดและทะเลเท่านั้น เที่ยวบาหลีมิติใหม่สไตล์ไฮโซ ราคาพิเศษ ชม ดินแดนแห่งเทพเจ้า เทพเจ้าการุดา เทพเจ้าวิษณุที่เกเวการะบำบาหลีพร้อมเรื่องราวรามายณะฉบับบาหลี เกจักดานซ์ นมัสการวัดเบซากีที่ใหญ่ที่สุดบนภูเขาเทพเจ้า ขอพรพระพิฆเนศที่ถ้ำช้างอันศักดิ์สิทธิ์ ชมถ้ำค้างคาวริมมหาสมุทรอินเดีย ร่องเรือท้องกระจกชมปะการังใต้น้ำ ให้อาหารปลากลางทะเล เที่ยวเกาะเต่า ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสีสดใส พร้อมตามรอยอารยธรรมบาหลีดั้งเดิม ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดจิมบาลัน ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก 15 สายแรกลดทันที 2,000 บาท โทร 02-736-8444-6 085-939-9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวียดนามเหนือ เที่ยวกรุงฮานอย เมืองหลวงที่มีอายุครบ 1,000 ปีในปีคศ 2010 ชม สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส เที่ยวฮารองเบย์ตำนานมังกรดำแห่งท้องทะเล มรดกโลกล่าสุด ล่องเรืออ่าวฮาลอง ชมมรดกโลกทางทะเล ถ้ำนางฟ้า เที่ยวทะเลสาบคืนดาบ สุสานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ เจดีย์เสาเดียว ชม โชหุ่นกระบอกน้ำ ที่เป็นศิลปกรรมประจำชาติของเวียดนาม ลิ้มรสอาหารเวียดนาม ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดทงฮวน โทรด่วนวันนี้ 02-736-8444-6 หรือ 085-939-9909 ในราคาพิเศษ 20 สายแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้น เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เสียดายนะคะท้ายรายการมาถึงแล้วค่ะ10สายแรกเช่นเคยนะคะของที่ระลึกค่ะจากคุณแนนซี่ค่ะและจากสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ 0859399909 ค่ะนะคะเดือนนี้นะคะเรามีนะคะไปดูดอกซากุระบานที่เกาหลี ดูดอกซากุระบานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ดูดอกซากุระบานที่ปักกิ่งค่ะนะคะเรามีกลุ่มพิเศษค่ะนะไปปักกิ่งมิติใหม่สไตล์ไฮโซกับซุปตาของเรานะคะในราคาพิเศษค่ะ ไปบาหลีนะคะไปตามรอยจูเลีย โรเบิร์ตค่ะในราคาพิเศษเช่นกันค่ะสนใจนะคะโทรมาที่ NK Express Travel ค่ะ 027368444-6 ค่ะนะคะขอขอบคุณนะคะสถานที่สวยเลิศไฮโซแบบนี้นะคะโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนค่ะชื่อยาวนะคะก็เดี๋ยวเราขึ้นให้ละกันนะคะคุณแจ้นะคะน่ารักมากนะคะก็ใครอยากใช้บริการนะคะเขาต้อนรับคนไทยค่ะนะคะที่นี้นะคะแนนต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ค่ะโดยเฉพาะแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนค่ะสวัสดีค่ะ